มาค่ะ ปลูกดอก ดาวเรืองกุหลาบอินเดียกันนะคะ นี่เขาเป็นแบบนี้ โรยไปเลย รอ รอน้ำฝน <laughs> รอน้ำฝนให้ขึ้น อันนี้ก็ปลูกข้างต้นมันฝรั่ง สามีปลูกไว้ น้ำฝนเหมือนกันค่ะนั่นน่ะ <laughs> รอน้ำฝนตลอด ปลูกข้างต้นสนด้วย โรยไปเลย ไม่มีแรง ไม่มีแรงเอาน้ำมาลดแล้วค่ะ ตรงนี้แล้วกัน จำไม่ได้แล้วปลูกอะไรไปบ้าง <laughs> รอน้ำฝนอย่างเดียว มีคนมายืนดูแอบดู เอ้ย <laughs> ก็บอกปลูกสวย ปึ๊บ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  อันนี้ก็ดอก บานชื่น เขาจะเป็น เขาเป็นกลีบใบๆมานะ ให้ดู เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าตรงไหน ไม่รู้ว่าตรงไหน <laughs> มีเม็ดอะไรไว้บ้าง ปลูกไปสักหน่อยหนึ่ง ราดิชค่ะจากสวนสดๆเลย ที่มันตกพื้นมาค่ะ ที่เมล็ดมันตกพื้นมา อืมกำลังน่ากินนะนะ สดๆ อือ น้ำฝนอีกต่างหาก <laughs> ฝนไม่ค่อยตกช่วงนี้ Tessi มีถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวของที่นี่ ก็ก้อนค่อนข้างแข็งเหมือนกัน แล้วก็ล้าง ล้างแค่เกลือเรียบร้อย อันนี้จะต้มค่ะ ต้มไว้ จะต้มแล้วก็จะเอามาคลุกเนย หรือไม่ก็ไปผัดค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องล้างน้ำเย็นนะคะ ใส่เนยลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียม กระเทียมขูดหรือกระเทียมสับก็ได้นะคะ แล้วก็กินได้เลย Tessi ก็ใส่ กระเทียมสับไปนะคะ นี่ นะคะ แล้วก็ คน เขาให้เนยเข้ากันทั่วๆนะคะ อันนี้เป็นเนยเค็มอยู่แล้วไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มนะคะ ชิมรสดูถ้าใครอยากใส่เกลือพริกไทยก็ ใส่เพิ่มได้ แค่นี้เองค่ะ เมนู ถั่วฝักยาว ใส่ใส่เนยนะคะ คลุกเนย